สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวชิตปากแป กับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 5 ธันวาคม 2564 สำหรับเพื่อนๆ FC ที่คอยติดตาม ชิตปากแป แอดผู้มีอารมณ์ดี สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมที่ติดตามรับชมช่องชิตปากแป สำหรับกำลังใจจากเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมที่มีอย่างเหนียวแน่น กับช่องชิตปากแปที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆติดตามวิถีชีวิตลุงพลป้าแต๋นและถ่ายทอดเรื่องราวที่น่าสนใจให้กับเพื่อนๆ FC พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆ FC อย่างเป็นกันเอง ทำให้เพื่อนๆ FC ก็ติดตาม ไลฟ์สดและติดตามคลิปของแอดชิดค่อนข้างที่จะมียอดวิวสูงพอสมควร สำหรับ 12 คลิปนี้ ยอดวิวยอดไลค์ของแอดชิดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก รับค่าคอมรีอาจากความเมตตา FC ยอดวิว 6,033 ครั้ง ยอดไลค์ 1,500 ไลค์ คลิปต่อมา ติดความสว่างหน้าบ้านจะเสร็จไหม ยอดวิว 3,898 ครั้ง ยอดไลค์ 927 ไลค์ คลิปต่อมาซิงเกิลใหม่ลุงจิมมี่ เปิดตัว ยอดวิว 2,006 ครั้ง ยอดไลค์ 566 ไลค์ คลิปต่อมา ยามแลง ยอดวิว 12,511 ครั้ง ยอดไลค์ 3,000 ไลค์ คลิปต่อมา มาลุ้นกันพี่เน่งดังไม่ดัง ยอดวิว 11,559 ครั้ง ยอดไลค์ 2,500 ไลค์ คลิปต่อมา จะนอนแล้วนะ ยอดวิว 9,831 ครั้ง ยอดไลค์ 2,500 ไลค์ คลิปต่อมาหนีเที่ยวกัน ยอดวิว 9,285 ครั้ง ยอดไลค์ 2,300 ไลค์ คลิปต่อมา พี่ทนายขายของ สามหนุ่มพาเลาะ ยอดวิว 5,080 ครั้ง ยอดไลค์ 1,300 ไลค์ คลิปต่อมา พาเลาะไปเรื่อยๆเจอในพันได้ไง ยอดวิว 3,796 ครั้ง ยอดไลค์ 1,100 ไลค์ คลิปต่อมา ที่นี่ที่ไหนทำไมพระมีชื่อว่าขี้ร้าย ยอดวิว 1,665 ครั้ง ยอดไลค์ 572 ไลค์ คลิปต่อมา ไปใส่กันมาตาจิมมี่กับตาพัน ยอดวิว 1,834 ครั้ง ยอดไลค์ 666 ไลค์ คลิปต่อมา เมนูวันนี้กินเหลือไหม ยอดวิว 2,059 ครั้ง ยอดไลค์ 805 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2021 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องชิตปากแปรมีจำนวน 78,100 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 36,710,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 7,014 ครั้ง คลิปวิดีโอทั้งหมดมีจำนวน 2,490 คลิป มาดูความแตกต่างกันครับ จากสัปดาห์ก่อน เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2021 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องชิตปากแปรมีจำนวน 78,100 คน ผ่านมา1สัปดาห์นี้จำนวนผู้ติดตามช่องแอดชิดยังไม่เพิ่มขึ้น และยังไม่ลดลง ยังคงอยู่ที่จำนวน 78,100 คน ในส่วนของจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2021 มีผู้เข้าชมทั้งหมด 36,250,000 ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 36,710,000 ครั้ง รวมผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น 460,000 ครั้ง ภายในระยะเวลา1สัปดาห์ที่ผ่านมา มีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นกว่า 460,000 ครั้ง ในรอบสัปดาห์นี้จำนวนผู้เข้าชมช่องแอชิดก็ลดลงมานิดนึง ซึ่งในคลิปก่อนช่วงวันที่ 14 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน ผู้เข้าชมทั้งหมดของแอชิดมีจำนวนผู้เข้าชมที่เพิ่มขึ้นของช่องแอชิดมีจำนวน 660,000 ครั้ง แต่ในรอบสัปดาห์นี้จำนวนผู้เข้าชมที่เพิ่มขึ้นใน1สัปดาห์เพิ่มขึ้น 460,000 ครั้ง จะเห็นได้ว่าจำนวนผู้เข้าชมผ่านมา 7 วันนี้ลดลงไป 200,000 ครั้ง ก็ถือว่าภาพรวมของช่องแอชิดจำนวนผู้เข้าชมก็ยังคงมากอยู่เหมือนเดิม ถึงแม้บางคลิปอาจจะลดลงบ้าง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์วันเวลาสำหรับเพื่อนๆ FC ที่คอยติดตามช่องชิตปากแปรก็คงต้องให้กำลังใจกับแอดชิดกันต่อไปครับท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่าน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสก็ยังไว้วางใจไม่ได้ครับ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดมาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามชมข้อมูลสถิติช่องแอดชิตกันในคลิปต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ